สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอนะคะนำเมนูข้าวคลุกกะปิเครื่องแน่นๆมาฝากค่ะ วันนี้รับรองได้เลยนะคะว่าอร่อยคุ้มค่ากับการทำอย่างแน่นอนเลยค่ะ ไปดูการทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการเตรียมเครื่องเคียงต่างๆ แตงกวา ถั่วฝักยาว มะนาว หอมแขกหรือหอมแดงก็ได้นะคะ แล้วก็มีพริก มะม่วงเปรี้ยวนะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อย กระเทียมสับ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่ตีไว้เลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากที่เราจะเอาไข่ไก่เนี่ยนะคะมาทอด โดยไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ ทอดให้เป็นแผ่นบางๆ ไฟอ่อนนะคะ พลิกไปพลิกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับด้าน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทอดกุ้งแห้งต่อเลยค่ะ ทอดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ให้กุ้งกรอบนะคะ จะอร่อยมากๆ ใช้ตัวเล็กๆนะคะ จะอร่อยค่ะ หลังจากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็นำพริกแห้งลงไปทอดนะคะ พักไว้เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำในส่วนของกุนเชียงค่ะ เราจะทอดกุนเชียงโดยใช้น้ำทอดนะคะ จะได้กุนเชียงที่กรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วก็ใสสีสวยนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปทำในส่วนของหมูนะคะ หมูหวานของเรา โดยการใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยหอมนะคะ เราจะผัดหอมนะคะ ให้สุกนะคะ สีเขาจะใสๆนะคะ ผัดจนสีใสเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นให้ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ แล้วก็ผัดจนหมูสามชั้นของเราเนี่ยนะคะ เซตตัวได้ที่นะคะ ก็คือสุกพอสมควรแล้วนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนเขามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เซตตัวค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ พอท่วมหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะคะ ให้หมูเขานุ่มนั่นเองค่ะ เติมน้ำพอท่วมเรียบร้อย รอให้เดือดนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะปรุงค่ะ โดยใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ แต่งสีนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ เราจะหนักไปทางรสหวานนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ต้มโดยใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนๆนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ หมูของเราที่ได้จะนุ่มนะคะ แล้วก็ทานอร่อยด้วยค่ะ นี่ สีสันแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราไปหั่นไข่เป็นเส้นยาวๆให้น่าทานนะคะ เป็นเครื่องเคียงนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาทำในส่วนของข้าวคลุกกะปิกันค่ะ เริ่มจากใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับแบบนี้ค่ะ เราจะผัดกระเทียมนะคะ ให้หอมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ ใส่กะปิลงไปแล้วก็ผัดกะปิจนเขาหอมจนเขาสุกนะคะ โดยเติมน้ำลงไปนะคะ ให้เขาละลายนะคะ แล้วก็ผัดไปแบบใจเย็นๆค่ะ จนกะปิของเราเนี่ยหอมนะคะ แล้วก็สุกเลยค่ะ สีเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือขั้นตอนสำคัญนะคะ ข้าวจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การผัดกะปินี่แหละค่ะ พอได้ที่พักไว้ก่อนแล้วก็ปิดไฟนะคะ เอาข้าวที่เราจะคลุกกะปินี่นะคะ ใส่ลงไปเลยในหม้อหรือในกระทะก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอากะปิที่เราผัดไว้นะคะ ลงไปคลุกค่ะ ทยอยคลุกแบบนี้นะคะ จนกว่าที่เราจะพอใจทั้งสีแล้วก็รสชาตินะคะ ค่อยๆทยอยใส่กะปิค่ะ จะได้ไม่เค็มนะคะ พอเราคลุกได้ที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ชิมรสนะคะ ไม่เค็มมากเกินจนเกินไป แล้วก็สีกำลังสวยแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วค่ะ
ต้องให้หนูทำข้าวก่อน
และทั้งหมดของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะไปตกแต่งจานค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวคลุกกะปิ เครื่องแน่นๆของเรานั่นเองค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ